สวัสดีครับสำหรับใครที่กำลังจะไปฝึกงานครั้งแรกเนี่ยคงจะทั้งตื่นเต้นแล้วก็แอบกังวลใจอยู่ใช่ไหมล่ะครับ วันนี้เราจะมาดูกันครับว่ามีทักษะอะไรบ้างที่จะทำให้ช่วงเวลาสั้นๆ นี้work สุดๆ แล้วก็สร้างความประทับใจได้แบบเต็มๆ ไปดูกันเลยครับ ใช่เลยครับคำถามยอดฮิตเลยนะที่อยู่ในใจเด็กฝึกงานแทบทุกคนเลยก็คือ แล้วเราต้องทำตัวยังไงดีล่ะ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ความรู้สึกแบบนี้มันเป็นเรื่องปกติมากๆ แล้ววันนี้เนี่ยเรามีguideline แบบชัดๆมาให้เลย อย่างแรกเลยนะครับเราต้องมองภาพไปถูกก่อน คือการฝึกงานเนี่ยมันไม่ใช่แค่การไปทำงานแป๊บๆนะครับ แต่มันคือก้าวแรกที่แบบสำคัญมากๆเลยนะ ในการก้าวเข้าสู่โลกของการทำงานจริง ๆ เป็นบทแรกของเส้นทางอาชีพเราเลยก็ว่าได้ ทีนี้เนี่ยเส้นทางของเด็กฝึกงานนะครับ มันมักจะมีอยู่ 2 ทางใหญ่ ๆ ให้เห็นภาพง่ายๆ ก็คือ ทางหนึ่งก็จะกลายเป็นคนที่โดดเด่นมากๆในที่ทำงาน กับอีกทางหนึ่งก็คืออาจจะต้องพยายามกันอีกหน่อย ซึ่งอะไรรู้ไหมครับที่เป็นตัวกำหนดว่าเราจะไปทางไหน ก็คือการตัดสินใจเล็ก ๆ น้อยๆ ในทุกๆ วันของเรานี่แหละครับ โอเค งั้นเรามาเริ่มกันที่ฝั่งสิ่งที่ควรทำกันก่อนเลยดีกว่า ว่ามีอะไรบ้าง บอกเลยว่าพวกนี้เป็น action ง่าย ๆ เลยนะ แต่สร้างความประทับใจดีๆ ได้แบบยาวๆ เลยแหละครับ แล้วก็นะ เป็นนิสัยของเด็กฝึกงานที่เขาประสบความสำเร็จกันด้วย ข้อแรกเลยนะสำคัญสุดๆ เลย คือเราต้องขยันครับ ไม่ใช่หายตัว คือเด็กฝึกงานที่แบบตั้งใจทำงานมาออฟฟิศสม่ำเสมอ มันดูน่าเชื่อถือกว่าคนที่ไม่ค่อยอยู่ หรือแบบติดต่อก็ไม่ค่อยได้จริงไหมครับ แล้วทำไมความขยันมันถึงสำคัญขนาดนั้นล่ะ คืออย่างแรกเลยนะ มันคือการสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจกับทีมครับ มันโชว์ให้เห็นเลยว่าเราตั้งใจจริงนะ มีpassion นะ แล้วพอเราพิสูจน์ตัวเองได้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวก็ได้งานที่มันท้าทายขึ้น มีความหมายมากขึ้นเอง แล้วนี่แหละครับ คือการสร้าง first impression ที่ดีที่สุดเลย ข้อต่อมาเลยครับ คือต้องพร้อมที่จะเรียนรู้อยู่เสมอ ไม่ใช่ไม่กล้าถามเวลาสงสัย ลองนึกภาพดูสิครับ ระหว่างเด็กฝึกงานที่แบบ active มาก สงสัยอะไรก็ถามเพื่อหาความรู้ กับอีกคนหนึ่งที่เงียบตลอดเพราะกลัวว่าจะดูไม่ดี ผมจะบอกว่าการถามคำถามเนี่ยมันคือจุดแข็งนะครับ ไม่ใช่จุดอ่อนเลย โอ้โห พลังของการถามคำถามนี่มันสุดยอดมากเลยนะครับ คือมันช่วยป้องกันไม่ให้เราทำอะไรผิดพลาดแบบร้ายแรงได้ แล้วก็ยังแสดงให้เห็นว่าเราใส่ใจกับงานจริง ๆ ที่สำคัญสุดๆเลยนะ คือมันเร่ง speed การเรียนรู้ของเราได้แบบก้าวกระโดดเลย การถามเพื่อให้เคลียร์เนี่ยคือการประหยัดเวลาและทำให้งานเป๊ะที่สุดแล้วครับ โอเค พอเรารู้แล้วว่าอะไรควรทำ ทีนี้มาดูอีกฝั่งกันบ้างดีกว่าครับ นั่นก็คือสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยง หรือเรียกง่าย ๆ ว่าเป็นกับดักของเด็กฝึกงานหน้าใหม่ ที่หลายคนเผลอไปติดกัน แล้วมันอาจจะทำลายประสบการณ์ดีๆ ของเราไปเลยก็ได้นะ กับดักที่อันตรายมากๆเลยอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือทำงานไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่เช็คอะครับ การส่งงานไปทั้งๆที่ยังมีจุดผิดพลาด หรือทำแบบขอไปที ไม่ได้ตรวจทานให้ดีก่อนเนี่ย บอกเลยว่ามันสร้างปัญหาตามมาได้เยอะกว่าที่เราคิดมากๆเลย ลองนึกภาพตามนะครับ พี่ที่ทีมหรือหัวหน้าได้รับงานเราไป แล้วก็ต้องมานั่งคิดในใจแบบว่า ฮ่าต้องมานั่งแก้งานนี้อีกแล้วเหรอเนี่ยเสียเวลาจริง ๆ เลย เห็นไหมครับว่าผลกระทบของงานที่ไม่เรียบร้อยเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องผิดพลาดนะ แต่มันคือการทำให้เวลาของทุกคนในทีมหายไปด้วย แล้วจะแก้ยังไงดีล่ะ ง่ายมากๆเลยครับ ก็คือส่งงานให้พี่เขาดูก่อนแต่เนิ่นๆ ไม่ใช่เก็บไว้ทำคนเดียวเงียบๆ คือการขอ feedback ตั้งแต่ช่วงแรกๆนี่แหละ คือวิธีแก้ปัญหาเรื่องงานไม่เรียบร้อยที่ดีที่สุดแล้วครับ ประโยชน์ของการขอ feedback เร็วๆเนี่ยมันเยอะมากเลยนะครับ หนึ่งเลยคือเราจะเจอจุดที่ต้องแก้ก่อนที่ว่าจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ 2 คือมันเป็นการโชว์ว่าเราให้เกียรติเวลาของพี่ที่สอนงานเรานะ แล้วก็ยังช่วยให้เรา get เร็วขึ้นด้วยว่า อ๋อ มาตรฐานของงานที่เขาคาดหวังเนี่ยมันเป็นแบบนี้นี่เอง เอาละครับ ตอนนี้เราเห็นภาพรวมทั้งสิ่งที่ควรทำและก็สิ่งที่ควรเลี่ยงไปแล้ว งั้นเราลองเอามันมาสรุปมาร้อยเรียงให้กลายเป็นกลยุทธ์ ที่จะทำให้การฝึกงานของเราประสบความสำเร็จกันดีกว่าครับ งั้นสรุปเป็น 4 step ง่ายๆ สู่การเป็นเด็กฝึกงานที่ใครๆ ก็อยากได้ตัวนะครับ ข้อแรก ขยันและมาทำงานสม่ำเสมอ ข้อ 2 เป็นนักเรียนรู้ที่ active อยู่ตลอดเวลา ที่สำคัญคือต้องจดโน้ตนะ ข้อ 3 รอบคอบ ตรวจงานตัวเองให้ดีที่สุด และข้อสุดท้าย proactive ในการขอ feedback ครับทำตามนี้ได้นะ รับรองเลยว่าเส้นทางการฝึกงานรุ่งแน่นอน และที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ คือนิสัยทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย มันไม่ใช่แค่เทคนิคสำหรับใช้ตอนฝึกงานเท่านั้นนะ แต่มันคือรากฐานที่สำคัญมากๆเลยครับ ในการสร้างชื่อเสียง สร้างเครดิตความเป็นมืออาชีพ ที่จะติดตัวเราไปตลอดเส้นทางอาชีพในอนาคตเลย ถ้าเรามองว่าการฝึกงานมันเปรียบเสมือนบทแรกของหนังสือเล่มใหญ่ที่ชื่อว่าอาชีพของเราคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ก็คือ แล้วบทต่อไปที่แต่ละคนอยากจะเขียนมันคืออะไร ลองเก็บคำถามนี้ไปคิดต่อยอดกันดูนะครับ